โอเคครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมอยู่ในชีวิตอยู่ในเกม Minecraft ในในเกมที่ชื่อว่า Bed Wars แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟ อันนั้นไม่รู้ครับผมลืม อยากรู้นะผมจะ แปะ เอ่อ แปะดีเซิร์ฟไว้ให้นะครับผม โอเค เข้าไปดิเพื่อน รออะไรแล้วเฮ้ย ก็เข้าเนี่ย แล้วมันเข้าไม่ได้ โอ้ ไม่รู้อ่านไม่ออก ตอนนี้มัน เขาปรับปรุงหรือเปล่า ห้องโคตรนานนะครับผมเซิร์ฟนี้ เพราะว่า เอ้า แล้วเขาทำอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ ไม่เต็มเลย อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ What โอเค สีแดง What the fuck มันไม่มีบอกคนว่าเข้ามาเท่าไหร่นะครับผม แต่เราตัดเริ่มเกมเลยนะ โอเค โอเคครับผม ตัดมาตอนเริ่มเลยครับผม ไอ้พวกนี้มันไม่รู้ว่าทองแดงไม่อยู่ตรงนี้เว้ย โอเค แล้วเฮียล่ะ โอ้ my god มึงมองอะไรวะ แปดสิบเหมือนเดิมนะ มึงมองกระจอกกระจอก พีซีก็อยู่โคตรไก่ เตรียมตัวฟังแรป นี่ครับผมไม่มียศ ไม่มียศก็แล้วไงก็ เก่งอะครับ เรา เราได้เปรียบนะว่าเรา เป็นสิ่งที่แบบดีกว่านะครับผม โอ้เกินตก ไอ้พวกนั้นเนี่ยถึงยังไม่มาเลย ไม่มี เคเซิร์ฟนี้จะดีอย่างหนึ่งครับ ดีว่าเซิร์ฟเซ็กซินตรงที่เขาแบบ เขาตายแล้วเขาแบบ แบบว่ากระโดดลงไปแล้วแบบตายเลยครับผม ไม่ต้องรอแบบ ยังไงอะครับผมแบบ ยังไง ยังไง นี่ครับผม เดี๋ยวผมช่วยขออนุญาตตายให้ดูครับผม นี่ครับผมโดดมา ปับ นี่ไงครับ ผมโดดมาปุ๊บตายครับผม แล้วก็ lucky block เปิดฟรีครับผม โอเค แล้วเราก็เลือกดาบครับผม ป้าบ แล้วก็เลือกยาครับผม นี่ครับผม มันจะดีอย่างนี้ครับผม เราก็ให้เพื่อนต่อไป เราก็ปาใส่เพื่อน ไม่ได้ครับ เพื่อนมึงฟ้าผิดไม่ได้เหรอวะ ต้องเสียอะไรอะ ไปไปมันมาถึงแล้ว นี่ครับผม เซิร์ฟนี้ต่อไปเพื่อน ต่อต่อ ต่อไปดิ โอ้กอด ต่อไป เอา มา ไม่ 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 มานี่ มาดิ ปราบ ไปแล้ว มาดิ มาดิ อู้ อู้ไหน แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ หืม โอเคครับผม ต่อไปก็ เอ่อ เราจะกลับบ้านยังไง หืม เราก็ต้องขุดตามธรรมเนียมธรรมชาติครับผม เออ ให้เราขุดตรงนี้ไปแล้วกัน จะได้ไม่พลาด โอเคครับผม เดี๋ยวจะจบโดยเวลาอันสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วผมกลับมาแล้ว อย่าขุดนะ โอเค อันนี้จะใช้แค่หนึ่งนะครับผม เซิร์ฟศึกสินใช้ตั้งโอ้โห สองครับผม โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน ธนูธนูมีไหม สิบห้า โอ้โห ใช้เหล็กอีก โอ้ เยอะเกิน นี่คือเซิร์ฟที่เขา นี่มันไม่ดีตรงก็ใช้เหล็กครับผม ไม่ใช่ทอง อ้าว ชนะแล้ว วู้ ชนะง่ายเกิน ไม่ได้ทำเลย โอเคครับผม นี่ก็คือแมตช์ต่อไปครับผมทุกคน เออ แมตช์ต่อไปครับผม ด้านเดิมครับผม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง การถ่ายกด F เอฟ เจ็ด นะครับผม โอเค คนอื่นไม่รู้ แต่ของผมกด เอฟ เจ็ด หูดับ ดับไฟแน่เลยเพื่อน ต่อไป โอเค อันนี้บล็อกแรก ถ้าต่อไปนี่มีตายห่าแน่นอน อันนี้ผมจะลงพรุ่งนี้ ผมถ่ายตอนกลางคืนวันนี้มันไม่รู้ ต่อไปนี่มีโคตรเสียดายครับผม เฮ้ย อีกนิดเดียวเองเนี่ย เพื่อนมันมาต่อวะ สุดยอดเลยวะ เพื่อนไม่ต่อ รู้สึกว่ามันจะจบไวครับผม ยา ยาสติป โอเค ดีมาก ไว้ได้มีบล็อกใช้หักกลิ่น ไม่ต่อเลยเหรอวะเพื่อน โอ้ เราอยู่สีอะไรวะ โอ้ สีแดงเหลือสาม มันโคตรเยอะเลย ปาบ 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 ไม่ถึงอีก ปาบ โอ้ กว่าแล้วมัน อุ้ยอุ้ย โอเคครับผม แมตช์นี้ถ้าแพ้ก็ลงเหมือนกันครับผม อย่านะเว้ย ของจริงนะเว้ย บอกเลย ไหนวะ ยามา ใครทำอะไร หืม อควา อควา รู้จักว่า มา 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 คิดว่าเจ๋งจริงก็มา เหอ เหอ กลับไปยังหมาจังวันนี้ ยังไงครับ เออโอเคมา ผิดอันที่ไปแรกผิดอันซะ แอปเปิลเราไม่กิน มันได้อาหารโปรตีนน้อย มามาไอ้นี่เคยอยู่ทีมเรา กู ไม่ตายครับผม แม่งของจริงมาผมอะเข้าใจปะ มา เราเจอกันแป๊บหนึ่งกำลังมาพับเพื่อน โอ้ว้าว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  ป้าบป้าบป้าบ ป้าบอือหืออือหือ ถอยถึงก็ต้องถอยครับผม มาแล้วมันมาไหมตามมาด้วยแล้วก็แล้วก็ ป้าบตกไป มาดิมาดิ ว้า แตกไปอะฮะ เอาวางบล็อกไม่ได้ เมื่อกี้ผมพยายามวางบล็อกครับผมแต่มันวางไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็มากลางเรียบร้อยครับผม มาหนึ่งก็ห้าวได้ หืม เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาหรือเปล่าเพื่อน ถ้าแพ้ก็ลงเพราะว่าผมชนะไปแล้วตาหนึ่งครับผมเพราะว่า ถ้าแพ้ก็ลงครับผมเดี๋ยว ป้าบ วิ่งไปป้าบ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 อืม อือหือ ยอดเลยว่ะ วิ่งสิครับรออะไรวิ่งสิครับ วิ่งกลับเลยครับผม นำมาให้ได้นะเพื่อน เราเป็นกำลังใจให้แล้วเหล็กมันเอาที่ไหนวะด่านเนี่ย เรามีน้อยแต่เราก็เก่งนะเพื่อน เอาคว้าแมนมา มึงเก่งจริงมึงมาอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวยิงธนูเหรอได้ตายทั้งคู่มาดิ โอเค เราก็มาอีกแล้ว มาดิ ก็มาดิ เทเลโฟนมาดิมาดิ มามากูกลับแล้ว โอ้ มาเล่นเบ็ดตกปลาวะทุกคน มาดิ มาดิ ก็มาดิเฮ้ย หนีไปไหนอะหนียังมาเลยครับทุกคน โอ้โห หนีนะมีแค่นี้ มีแค่นี้เองเหรอ เออ โอ้ได้ขวานจบแล้วมา จบแล้วขวานอันทรงพลังตีทีเดียวตายห่านะครับผม ก็จะเป็น เกาะอควาเรียมเกาะเดซิเตียมเกาะกระจอกกระโหลกกะลาครับผมว่าตีทีเดียวตายห่าได้เลยครับผมเอ้ย เอ้ยไม่ได้ตีเลยเกิน โอ้ตายจนได้สุดยอด โอ้ได้ดาบอีกแล้วอควาเรียม สามสิบสองว่ะ สี่สามสองมีดปลาบหกสิบสี่ที่สองมา ปึ๊บ โอเค ผมว่าตอนนี้น่าจะแพ้นะ มาดิมาดิไม่กลัวด้วยมาดิ โอ้โหโอ้โหกลับกลับโอเคครับผม เรามาต่อจากตาที่แล้วครับผมเมื่อกี้คลิปหลุดไปก็ตัดมาเรียบร้อยครับผม สุดยอดเลยว่ะ ป้าบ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  มาดิ โอ้ไอ้นี่อีกแล้วเหรอมีธนู อุ้ยอุ้ย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคอควาเรียมแล้วกัน ป้าบ ไอ้เหี้ยนี่มันเอาอีกแล้ววะ คิดว่ามึงโหดนักเหรอวะมึงทำอย่างเงี้ยมึงคิดว่ามึง เก่งเหรอวะ คิดว่ามึง มีพลังเหนือมนุษย์เหรอวะ มึงจะนูได้ดิเดี๋ยวเจอแป๊บนึงอควาไทเดี๋ยวกูยิงช่วย support ไปแล้ว กระสุนหมดแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคครับผมได้ดาบ มึงมาไอ้ซัด เปี้ยง เปี้ยง อื้อหือ วันนี้เราจะมาตัดต่อคลิป มาโดนโดนมึงโดน ตอนนี้ยิงโดนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเออ มา โอ้โหโว้โว้โว้ไอ้นี่มันของจริงว่ะ มามึงมา โหของไม่มาเลยว่ะ แม่ปาลิชา ป้าบ สุดยอด สุดยอดไปแล้วไปแล้ว อะไร มาจุกู จุกู จุกู อืมมือเปล่ากูก็ซ่าได้ตกไปซะแล้ว โอเค ไปแล้วปิดคลิปบ๊ายบาย